เฮียครับอยากได้รถครอบครัวสายลุยอ่ะเอา Pajero หรือ Fortuner ดีเฮีย
อ๋อดีทั้งสองรุ่นเลยครับไปไปดูกันทั้งสองยี่ห้อเนาะ ทั้งสองแบรนด์นี้พี่จะบอกว่าเป็นรถที่เอาตรงนะดีทั้งคู่เลยนี่ก็เป็นเป็น Toyota Fortuner ครับเป็นหน้าแชมป์นะครับรุ่นนี้เนี่ยจะมีให้เลือกสามเครื่องยนต์คือหนึ่ง สองจุดห้า ดีเซล สามพัน ดีเซลแล้วก็ สองจุดเจ็ด เบนซินเห็นไหมครับก็กระจังหน้าก็จะดูดูแบบว่า ดูอลังการขึ้นนิดนึงนะครับแล้วก็เราเราเราก็ไฟท้ายก็จะดูดูแบบว่าสวยขึ้นนะครับคันนี้เป็นเครื่องเบนซินนะครับคือข้อดีของเครื่องเบนซินคือเครื่องเงียบนะครับแล้วข้อสองคือถ้าเราวิ่งทางไกลเยอะเราวิ่งระยะทางเยอะเนี่ยเราไปติดตั้งแก๊สมันประหยัดมันจะประหยัดมากอย่างคันนี้ดูครับมีแอร์แอร์ดิจิตอลด้วยนะครับ เอ่อพวงมาลัย multifunction นะครับระบบปรับไฟฟ้าแล้วก็เป็นรถที่กว้างนะ เนี่ยครับแล้วน้องดูมีแอร์บนหลังคาด้วยนะครับมีแอร์มีแอร์ตอนสองมีแอร์ตอนสามนะครับก็เรียกว่าถ้าเราอยากได้รถ เอส ยู วี สไตล์สูงๆนะครับแล้วห้องโดยสารกว้างแล้วชอบโตโยต้าด้วยก็จะว่าเป็นรถที่ที่ตอบโจทย์เลยพับเบาะแขวนเก็บได้นะครับจังหวะถ้าเราก็สามารถใส่สัมภาระได้เยอะเลยหรือเกิดว่าเรามีคนนั่งนะครับก็เอาเบาะลงมาแล้วมันก็มีมีแอร์มีแอร์ตอนหลังด้วยนะครับ
เอาแล้ว Pajero เหรอครับเฮีย
โอ้ Pajero นี่ผมจะบอกว่า คือ เอาอย่างก็ก็จะพูดเหมือนเดิมว่าถ้าเราชอบมิตซูบิชินะครับแล้วเราต้องการรถครอบครัวเจ็ดที่นั่ง Pajero นี่เป็นรถที่หนึ่งนะครับดีไซน์สวยคือดีไซน์รถเนี่ยมันมองเหมือนว่ามันผอมหน่อยนะแต่ว่าถ้าเราได้ได้ได้เข้าไปนั่งเนี่ยเรารู้สึกว่าโอ้โหมันโปร่งโล่งนะครับแล้วด้วยส่วนตัวแล้วแล้วถ้าเราเป็นคนที่ชอบดีไซน์รถแล้วก็ชอบยี่ห้อมิตซูบิชิเนี่ยก็จะบอกว่าทำให้มันมันดูดูน่าขับนะครับและคันนี้เนี่ยนะออปชันข้างในเนี่ยโอ้โหเริ่มมีครบหมดเลยเพราะมันเป็นตัวท็อปของตัวขับเคลื่อนสองล้อเขาเรียกว่าตัว สองจุดห้า จี ที เป็นเครื่องดีเซลนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดแรงม้านะครับออปชันนี่เรียกว่ามีครบหมดเลยนะคำว่าครบหมดเลยก็คือสำหรับรถ เอส ยู วี จากที่นั่งหนึ่งนะครับเอ่อเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับข้อสองเนี่ยเกียร์เป็น Tiptronic ด้วยนะครับสามารถเข้าเกียร์แล้วแล้วเปลี่ยนเกียร์เป็นเป็นบวกลบได้ด้วยนะครับแล้วก็แล้วก็มีสามารถ เวลาเราเราขับรถเนี่ยเราสามารถบังคับเกียร์ที่พวงมาลัยได้ด้วยครับมันจะมีมี paddle shift ที่พวงมาลัยด้วยนะครับแล้วก็อัตราการเร่งเนี่ยรถคันนี้ถือว่าใหญ่นะ เครื่องยนต์เออสองพันห้าร้อยจริงแต่ว่าแต่ว่าเวลาเราขับเนี่ยร้อยห้าร้อยหกยังรู้สึกว่ายังตอบสนองได้เรียกว่า ทันใจใช้ได้นะแล้วประหยัดน้ำมันด้วยนะครับก็และอีกอย่างก็คือว่าคันนี้มีแอร์บนหลังคาด้วยเรียกว่าถ้าเราซื้อรถใช้เนี่ยแล้วเราหารถเจ็ดที่นั่งแล้วเราชอบ Pajero พี่พูดเลยว่าไม่ผิดหวังครับกลายเป็นว่าซื้อยี่ห้อที่เราชอบก่อนเลยนะครับทั้ง Pajero ทั้ง Fortuner นี่พี่จะบอกว่าดีทุกค่ายเลยครับดีทุกยี่ห้อแล้วก็คือจะบอกว่าทั้งทั้งสองแบรนด์เนี่ยเป็นรถเจ็ดที่นั่งขนาดใหญ่นะครับก็จะบอกว่า ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาง่ายๆนะซื้อยี่ห้อที่เราชอบนะครับดูภายนอกดูหน้าดูท้ายและและดูภายในแล้วก็ลองไป จับพวงมาลัยนะครับแล้วถ้าเป็นไปได้นะได้ลองขับทั้งสองยี่ห้อนะพี่คิดว่าสามารถตัดสินใจได้เลยครับ สำคัญมากนะตรงนี้แล้วก็อีกข้อหนึ่งคืออย่าเกินงบแค่นั้นพอครับ โอเค
ขอบคุณมากนะครับ
ได้เลยครับยินดีครับ